มาแล้วครับ กระติ้วเดียวครับกระติ้วเดียว จิ๋วๆครับ ไม่ใหญ่เท่าด้ามเบ็ดเลยครับ ครับ ยางซุปตาครับ ซุปตาคุณภาพ ทนทานมากครับ ใช้มานานแล้ว ตัวเล็กๆก็เอาอยู่ครับ เข้าถังครับ ตัวที่สองมาแล้วจ้า มินิมินิ มาแล้วมินิ โอ้โห ไม่ถ่ายตอนกัดนะครับ ถ่ายแต่ตอนได้ เพราะว่ามันหายากมาก ชั่วโมง เป็นชั่วโมง เข้าถังครับ เข้าถังตัวที่สอง